ก้อยรัชวินให้ภาพเป็นคำตอบมีลูก2คนมันสนุกยังไง ตั้งแต่มีน้องทะเลน้องเวลาเข้ามาเติมเต็มชีวิตของนางเอกก้อยรัชวินกับสามีหนุ่มตูนบอดี้สแลมก็ไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปค่ะมีเรื่องราวมากมายเกิดขึ้นและได้เรียนรู้อยู่ทุกวันซึ่งปัจจุบันคู่รักก้อยตูนก็ตัดสินใจไปสร้างบ้านสร้างครอบครัวอยู่ด้วยกันที่จังหวัดภูเก็ตล่าสุดแม่ก้อยได้แชร์ภาพน่ารักน่ารักคู่กับลูกทั้งสองคนพร้อมบอกเล่าผ่าน IG ว่า Happy Saturday ลูกสองคนมันสนุกอย่างนี้นี่เอง @ทะเล_ เวลาพี่ทะเลถามไม่หยุดน้องตัวใหญ่จังน้องแข็งแรงยังน้องมีฟันยังน้องมีมือยังสงสัยพี่อยากเล่นกับน้องแล้วถึงการเป็นคุณแม่จะเหนื่อยแค่ไหนแต่แม่ก้อยก็ดูแฮปปี้ที่ได้ทำมันมากๆ